สวัสดีครับกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายครับ การพยากรณ์อากาศประจำวันมีลักษณะฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีลมแรงและฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของวันนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส การพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงที่สองคือช่วงวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของทั้งสองช่วงจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดของทั้งสองช่วงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ในช่วงวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน